สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่องแม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 10 แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2567 ใกล้มื้อหวยจะออกอีกแล้ว เทิงสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว อากาศร้อนมาก แต่ว่ามื้อคืนบ้านแม่ครัวฝนตกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี้ บ้านแม่ครัวฝนตกค่ะ มื้อวานยามมื้อแลงกะตกค่ะ ตอนบ่ายๆ ประมาณบ่ายโมง บ่าย 2 3 นี่แหละพี่น้อง ฟ้าฮ้องมาเลย ถือเท่ามื้อคืนคือกัน ฟ้าฮ้องฮ้องพี่น้อง อ่ะ ฟ้าใหม่ฝนใหม่ระวังเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับผู้รอคอยอัดล่างยังไม่มา ชนะการประมูลก็ยังไม่มา แม่ครัวสรุปคลิปใกล้วันหวยออกค่ะ 14 15 แม่ครัวสรุปคลิป อ่ะ ผู้รอคอย แล้วก็แนวทางดีๆ เด่นๆ อีกหลายอย่างที่ทุกอาจารย์ส่งมา กะยังบ่ทันได้ออกเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ กทม. กะยังบ่ทันได้ติดตามเนาะค่ะเนาะ แล้วกะพิษณุโลกกะยังรออยู่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สำหรับเซียนต่างๆ แล้วกะเอฟซีผู้รอคอยเนาะค่ะเนาะ กะยังบ่ทันได้ออกครบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนพิษณุโลกเนาะค่ะ สายด่วน กทม. กะยังติดต่อกันยังอยู่บ่ทันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอก่อน ยังมีที่เด็ดหลายๆ อย่างหลายๆ หม่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนชัยภูมิ หลานพ่อแลเนาะค่ะเนาะ ด่านขุนทด ประมาณนี้ ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง ยังออกบ่ทันได้ เอาค่ะพี่น้อง มาตามยอดชายเนาะค่ะเนาะ ยอดชาย งวดที่แล้ว วิ่งหน่วยบน 6 หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุด แต่ว่าวิ่งหน่วยล่าง มาเข้า 10 ล่างพี่น้อง จับคู่ 39 79 แต่ว่าวิ่งล่างเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับหลักผิด อ่ะ เฮาก็มาตามต่อสำหรับ อ.ยอดชายเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอบนี้มาตามต่อของ อ.ยอดชายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์ยอดชาย เฮาก็มาตามต่อกันเนาะค่ะ ล่าช้าจักหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับทุกอาจารย์เนาะค่ะ แม่ครัวก็พยายาม 16 เมษายนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นใจอยู่ค่ะพี่น้อง ทุกอาจารย์ก็อยากให้ออกไว เพราะว่าเพิ่นปฏิว่าเอาของโน่นนี่นั่นมา บ่แม่นค่ะพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดเด้อ เอฟซี สูตรไผกะสูตรมันเนาะค่ะพี่น้อง มันชนกันก็เป็นของธรรมดา เพราะว่าตัวเลขแนวทางมันก็มีแค่ 10 หลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 0 ฮอด 9 เพิ่นจะบวกลบคูณหารไป ไสกะสิมาลงโตอยู่ 0 ฮอด 9 คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้เอฟซีเข้าใจตามนี้ เพราะว่าคันตัวเลขตรงกันนี่ เพราะว่าเพิ่นกะสิมักสิว่าเอาสูตรของโน่นนี่นั่นมาลง บ่แม่นดอกค่ะพี่น้อง ของไผกะของมัน เอฟซีเฮาเบิ่งว่าตัวใดชนกัน เฮากะจัดไปเนาะค่ะพี่น้อง มักเฮากะจั่งเอา บ่มักเฮากะบ่เอาเนาะค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง เฮาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดไปก็คือหลุด รอบรุ่นเฮาก็ตามต่อ รอบนี้หลุด รอบหน้าเดี๋ยวก็เข้าเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเบิ่ง ผู้เฮาเบิ่งเฮาก็มัก เฮาก็จั่งค่อยจัด บ่มักเฮาก็ถัดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว สำหรับ วิ่งหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งหน่วยบน มาแล้วค่ะ วิ่งหน่วยบน 9 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับล่างบัดนี้ ค่ะ พี่น้องมาเบิ่ง อาจารย์ยอดชายเนาะค่ะ งวดที่แล้ว เข้าที่ 9 หลัก 10 ล่างเนาะค่ะ เพิ่นเด่นหน่วยมา แต่ว่ามาที่หลัก 10 แต่ว่าบนหลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ มาตามต่อ วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2567 เนาะค่ะเนาะ อาจารย์ยอดชายวิ่งหน่วยบน หน่วยบนเพิ่นให้ 9 มาเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 9 เม็ดเดียว จับคู่สามตัวชุดเดียวคือ 349 ส่วนสองตัวมี 19 กับ 49 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับล่าง วิ่งหน่วยล่าง 8 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว สิไปส้นตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็ส้นที่ 9 หลัก 10 เฮาเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมา ชนที่ 9 หลัก 10 เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา งวดนี้มาส้น มาบ่ส้นกับหลัก 10 เฮาเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ล่างนี่บ่ส้นกับหลัก 10 เฮา แต่ว่าไปส้นกันกับหลัก 10 แม่ครัวนี่คือบน แต่ว่าของเพิ่นเป็นหน่วย ของเฮานี่เป็นบน เป็นหลัก 10 ของเพิ่นเป็นหลักหน่วยบนคือกัน รอบที่ผ่านมาชนกันที่ล่าง รอบนี้ของเพิ่นบ่ชนกับของเฮา แต่ว่ามาเป็นที่หลักหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งหน่วยล่าง 8 เม็ดเดียว จับคู่ก็มี 68 98 อ่ะ ให้พี่น้องพิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิจารณาแคปหน้าจอไว้ มักกะจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ที่ส่งแนวทางมาให้ สำหรับอาจารย์ยอดชายเนาะค่ะเนาะ ที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัว เอามาฝากตอนพี่น้องเอฟซีทางช่อง เอา มักกะจัด บ่มักกะถัดไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วเฮามักเฮาจั่งแคปหน้าจอ บ่มักเฮากะบ่ต้องแคปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาให้พิจารณาไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับยอดชายก็มาลงนี่เป็นชุดคลิปที่ 2 แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปที่ 2 คือคลิปที่ 3 ประมาณนี้ล่ะ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจแม่ครัวแหน่เด้อพี่น้อง เอา ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ